ทุกวันอังคารและวันพฤหัส ก็จะมีจุดผ่อนปรนนะครับ ก็คือสะพานนะครับ
Thailand Touring Rider ไปทำไร สุดทางที่ด่านซ้ายสู่ชายแดนลาว ด่านนากระเซ็ง ก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ สำหรับการเดินทางในรอบใหม่ทริปนี้สู่ประเทศลาวครับ ก็จะเป็นการเดินทางในตอนนี้สู่ชายแดนไทยลาวนะครับ เปิดวาร์ปมาที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์กันเลยครับ เราใช้เส้นทางหมายเลข ยี่สิบเอ็ด จาก ภาคกลางขึ้นมาก็จะมาถึงจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็ไม่ต้องรีรอครับ เพราะว่าเส้นทางนี้เราเคยพาคุณผู้ชมเดินทางในคลิปก่อนๆนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปข้ามด่านชายแดนลาวอย่างตอนที่เราไปออกที่ด่านภูดู เราก็ขึ้นมา ทางนี้ครับ เมื่อถึงหล่มสักก็จะเลี้ยวซ้ายที่แยกนี้นะครับ แล้วก็จะเดินทางกันต่อ ออกจากตัวหล่มสักนี่ทางด้านซ้ายนี่ก็เป็น จุดท่องเที่ยวยอดนิยมครับ ภูทับเบิก เราก็เคยพาเพื่อนๆเดินทางขึ้นไปแล้วเนาะ ใครที่ติดตามเพจเราก็จะเคยเดินทางไปด้วยกันครับ ข้ามสะพานมาถึงตรงนี้นี่เข้าเขตของอำเภอด่านซ้ายครับ ถนนช่วงนี้ก็จะเป็นถนนสองเลนนะครับ ผ่าน เส้นทางที่จะไปในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ใครที่จะไปภูลมโลก็ต้องมาทางนี้เช่นกันครับ เส้นทางตรงนี้ยังเป็นถนนหมายเลข ยี่สิบเอ็ด อยู่นะครับ ขับมาเรื่อยๆจนถึงตรงนี้ครับ ตรงนี้ชื่อว่าบ้านโป่งชีครับ เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สองศูนย์หนึ่งสี่ ครับ ใครที่จะไปเที่ยวงานประจำปีของอย่างงานผีตาโขนนะครับ ของอำเภอด่านซ้ายก็ ก็จะต้องมาเส้นนี้แหละครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาทางนี้ก็คราวนี้เราก็จะเริ่มขึ้นภูเขาแล้วนะครับ เส้นทางช่วงนี้ต้องบอกว่าทางดีขี่สนุกครับ ขับเพลินทีเดียวครับ ผ่านจุดชมวิวต่างๆ จุดพักรถอย่างตรงเมื่อกี้นี่ก็เป็นโค้งที่สวยมากเลยนะครับ เราอยู่บนเขาครับ ขับตามทางไปเรื่อยๆครับ มุ่งหน้าสู่อำเภอด่านซ้ายเนาะ ก็จะเป็นเส้นทางบนภูเขาแบบนี้ครับ ให้คุณผู้ชมได้ชมวิวแล้วก็เดินทางไปด้วยกันอย่างนี้แหละครับ ตรงข้างหน้าของเราก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่หลายๆคนชอบแวะนะครับ เป็นจุดชมวิวยอดนิยมครับ ที่สามารถมองเห็นตัวอำเภอด่านซ้ายได้ จากจุดนี้เลยนะครับ จุดชมวิวที่เป็นรูปผีหัวตะโขนนี่นะครับ ผีผีหัวตะโขน ผีตะโขนครับ ชื่อจุดชมวิวว่าจุดชมวิวสุดทางที่ด่านซ้ายนะครับ แต่ตรงนี้ยังไม่ใช่จุดชมวิวที่สุดทางด่านซ้ายจริงๆ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปสุดทางที่ด่านซ้ายจริงๆว่าจุดที่สุดทางที่ด่านซ้ายเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวค่อยๆตามกันไปครับ พอลงมาถึงเขตตัวเมืองด่านซ้ายนะ เราก็จะเห็นป้ายบอกทางอย่างนี้ครับ ป้ายบอกเลี้ยวซ้ายไปนครไทยนะครับ ตรงไปก็เป็นด่านซ้าย ใครที่เคยผ่านมาทางนี้ก็จะทราบครับว่าจากอำเภอด่านซ้ายเนี่ยก็จะสามารถไปที่อำเภอภูเรือได้นะครับ ไปที่นาแห้วนะครับ จุดชมวิวภูเก้าง้อมที่เราเคยพาไปออกด่านภูดูนั่นแหละครับ ก็เลี้ยวซ้ายตามนาแห้วไปเลยนะครับ จริงๆแล้วที่จุดนี้จะเลี้ยวขวาก็ได้นะคุณผู้ชม สามแยกนี้เลี้ยวขวาก็จะเข้าตัวเมืองด่านซ้ายครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปทางนาแห้วนี่ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปใช้ทางเลี่ยงเมืองนะครับ คือไม่ต้องเข้าไปเจอรถเยอะๆ หรือว่าชุมชนอย่างตัวเมืองด่านซ้ายก็จะไปทางที่ผมไปนี่ครับ ขับมาจะเห็นป้ายนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นบายพาสนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวขวาที่สามแยกด้านหน้าครับ สังเกตง่ายๆก็จะมีจุดพักรถนะริมทางตรงนี้นะครับ ป้ายส้มๆนี่ก็ให้เลี้ยวขวาที่สามแยกนี้ครับ พอเลี้ยวขวาไปได้นิดนึงครับ ซึ่งอ้อมเมืองไปไม่ไกลหรอกครับ นะครับ เป็นทางเลี่ยงเมืองตัวเมืองด่านซ้าย เราก็จะไปเจอกับ เส้นทางที่วิ่งจาก ตัวเมืองด่านซ้าย มานะครับ ก็คือ มาบรรจบกันนั่นแหละครับนะครับ เป็นเส้นทางที่เป็นเส้นทางเดียวกันนี่แหละครับ มาทางนี้ก็ดีนะครับ เห็นวิวสวยดีนะครับ พอเห็นบ้านคนตรงนี้ก็จะคือตรงสุด ไปปลายเมืองด่านซ้ายแหละนะครับ เราก็มาเลี้ยว มาเมิร์กเส้นทาง กันที่ตรงนี้เลี้ยวซ้ายไปครับ ก็จะเป็นถนนหมายเลข สองหนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ ป้ายบอกว่าไปท่าลี่ครับ ถนนเส้นนี้ก็ จะวิ่งตรงไป ที่ท่าลี่นะครับ ผ่าน มากมายหลายหมู่บ้านตามรายทางครับ ก็ ไม่เหงาครับวิ่งเส้นนี้ต้องบอกว่า มีชุมชนตลอดสองข้างทางให้ ได้ชมได้ แวะจะหิวจะร้อนจะซื้อน้ำอะไรก็มีหมดครับ สะดวกสบายครับ เส้นทางก็จะเหลือสองเลนเนาะ แต่ไม่ได้ขับยากอะไรครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะแคบลงไปอีกนิด ก็ถือว่า วิ่งได้ครับ วิ่งได้สบายๆเลย ถนนดีนะครับ ทางดีเส้นนี้ เดี๋ยวไปชมวิวกันครับ
รถบรรทุก มันสำปะหลังนะ มันต้นนะโหเต็มคันเลย โอ้มะพร้าวเยอะจริงๆ ต้นสูงสูงใหญ่ๆดกๆทั้งนั้นเลย
มาถึงตรงนี้ครับ เห็นป้ายบอกว่าตรงไปท่าลี่ เลี้ยวซ้ายนาแห้วนะครับ ตรงนี้คือบ้านปากหมันครับ ที่จุดนี้จะเป็นจุดสิ้นสุดของถนนหมายเลข สองหนึ่งหนึ่งสี่ ที่มาจากด่านซ้ายนะครับ และที่สามแยกนี้ถนนหมายเลข สองหนึ่งเก้าห้า ก็จะมารับช่วงต่อครับ ผมจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดหนึ่งครับ ถนนหมายเลข สองหนึ่งเก้าห้า เนี่ย ต้องบอกว่าเป็นถนนสายเลียบเลาะลำน้ำเหืองนะครับ เพราะถนน สองหนึ่งเก้าห้า นี่จะเริ่มต้นที่ บ้านเมืองแพร่ อำเภอนาแห้วนะครับ ตรงที่เป็นจุดผ่อนปลน มีสะพานไม้ไผ่ที่หลายๆคนอาจจะเคยไปเที่ยวครับ แล้วก็จะเลาะลำน้ำเหือง ไปจนสุด ที่ บ้านท่าดีหมีนะครับ ไกลๆเชียงคานตรงนู้นเลยครับ ทำให้ถนนหมายเลข สองหนึ่งเก้าห้า นี่เป็นถนนที่เลียบเลาะสายน้ำเหือง อันเป็นเขตแดนระหว่างสปป.ลาวกับประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เราเลี้ยวเข้ามาตรงนี้ครับ เป็นอีกจุดหมายหนึ่งที่ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จัก ในตอนนี้ครับ ตรงนี้เป็น บ้านนาข่านะครับ ขึ้นกับอำเภอด่านซ้ายนี่แหละครับ และจุดนี้เป็นจุดที่ผมบอกว่าผมจะพาคุณมารู้จักกับ จุดที่เรียกว่า สุดทางที่ด่านซ้ายของแท้ครับ เพราะว่า ทางจะพามาสิ้นสุดที่ตรงนี้ ที่ริมน้ำเหืองตรงนี้นะครับ จากนั้นก็จะไม่มีทางต่อไปแล้วครับ เป็นแค่สะพานจุดผ่อนปลนทางสะพานไม้ไผ่นะครับ ที่จะข้ามไปสู่ ประเทศสปป.ลาวครับ ไปครับ เดี๋ยวผมพาไปรู้จักกับ จุดนี้ครับ จุดผ่อนปลนบ้านนาข่าครับ
ก็ถึงแล้วนะครับ สุดทางที่ด่านซ้ายครับ ที่นี่อยู่ตำบลปากหมันนะครับ ชื่อว่า บ้านนาข่าครับ ทุกวันอังคารและวันพฤหัส ก็จะมีจุดผ่อนปรนนะครับ ก็คือสะพาน ที่จะข้ามไปยังฝั่งนู้นนะครับ เป็นสะพานไม้ไผ่นะครับ ตรงน้ำก็จะเป็นแม่น้ำเหืองนะครับ ตื่นๆเดินข้ามได้ครับ พรุ่งนี้วันอังคาร พรุ่งนี้จะมีตลาดนัดมีคนขึ้นของส่งของกันครับ ฝั่งนู้นสปป.ลาวก็ชื่อว่าบ้านนาข่าเหมือนกันนะครับ เรามาถึงแล้วครับ บ้านนาข่าสุดทางที่ด่านซ้ายครับ
พาคุณผู้ชมมาเจอสุดทางที่ด่านซ้ายของแทร่กันแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยพอเป็นวันที่ไม่ได้มี ตลาดนัดนะครับ ก็จะดูเงียบๆเหงาๆนิดนึงครับ แถมวันนั้นเป็นบ่ายแก่ๆแล้วครับ เริ่ม ง่วงเหงาหาวนอนร้อนอยากได้น้ำเย็นๆ ออกมาที่ปากซอยตรงนี้ของจุดผ่อนปรนก็จะมีร้านกาแฟโมกพอตอยู่ร้านหนึ่งครับ โอ้พอพึ่งพาได้ครับ ได้กาแฟเย็นๆแล้วก็ชื่นใจไปกันต่อครับ ออกจากบ้านนาขามาเรื่อยๆครับ บนถนนหมายเลขสองหนึ่งเก้าห้าตรงนี้จะเห็นศาลาเรียงรายหลังคาสีส้มอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นจุดแวะเที่ยวแวะพักอีกจุดหนึ่งครับที่น่าสนใจเลย ตรงนี้มีชื่อว่าแก่งตาดขานะครับ แก่งตาดขานี่ก็คือสายน้ำเหืองที่ลดระดับลงแล้วก็ มีแก่งหินขวางกั้นอยู่เป็นน้ำตก ที่เหมือนกับ เป็นแก่ง ขวางลำน้ำอยู่นะครับ โดยถ้าเรามองจากถนนฝั่งที่เรายืนอยู่ ไปฝั่งตรงข้ามน้ำเหืองฝั่งนั้นจะเห็นทางดินแดงสายเล็กๆครับ นั่นเป็นเส้นทางของ ฝั่งสปป.ลาว แล้วก็เป็นดินแดนของประเทศลาวแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกครับถนนหมายเลขสองหนึ่งเก้าห้าเป็นถนนที่เลียบเลาะไปกับสายน้ำเหืองนะครับ โดยที่ผมเพิ่งรู้ว่าตอนที่เราออกมาจากสุดทางที่ด่านซ้ายนั่นที่นาคานั่น เราจะมาเข้าส่วนหนึ่งของอำเภอภูเรือครับ ซึ่งถนนหมายเลขสองหนึ่งเก้าห้านี้ผ่านไปนะครับ พอมาถึงตาดขาแก่งตาดขาเมื่อสักครู่ก็จะเข้าสู่ เขตของอำเภอท่ารีเป็นที่เรียบร้อยครับ และ ที่ท่าลีก็คือจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้ครับ ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้เลยว่า เส้นทางอย่างที่เห็นเลยครับ ทางดีวิวสวย ขี่สนุกรถน้อยโอ้โหครบครับใครที่ยังไม่เคยมาวิ่งเส้นสองหนึ่งเก้าห้านี่ Thailand Touring Rider อยากแนะนำครับลองมาแวะมาเที่ยวเส้นนี้ดูบ้างครับ ดูวิวเอาครับคุณผู้ชม สวยไม่สวยให้คุณผู้ชมตัดสินใจเลยครับ แต่ Thailand Touring Rider นั่นนะ หลงรักไปแล้วครับกับวิวแบบนี้ครับ ผ่านบ้านอาฮีครับ เห็นวัดสวยๆอยู่ทางด้านซ้ายนี่ จะมีวงเวียนนะครับ เราไปทางซ้ายครับ แต่ถ้าเพื่อนๆ กด จี พี เอส นำทางใช้ Google Map นำทางก็จะบอกให้มาทางซ้ายนี่แหละครับ เรายังวิ่งตามหมายเลข สองหนึ่งเก้าห้า กันอยู่นะครับ โดยที่จากบ้านอาฮีไป เราก็จะเข้าสู่บ้านสุดท้ายที่เป็นจุดหมายปลายทางของ Thailand Touring Rider ในวันนี้ครับ
บ้านนากระเซ็งครับ อันนี้คือหมู่บ้านนากระเซ็งนะครับ
Thailand Touring Rider มาที่หมู่บ้านนากระเซ็งนี่เพราะว่าที่นี่เป็นที่ตั้งของด่านพรมแดนบ้านนากระเซ็งครับ ที่เราจะใช้ในการข้ามไปสู่ประเทศลาวในรอบนี้ครับ เป็นด่านที่ยังไม่เคยถ่ายทำมาให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับ แล้วก็ Thailand Touring Rider ไม่ได้มาข้ามด่านนี้เป็น สิบ ปีแล้วครับ เพราะช่วงหลังๆนี่พอเปิดให้ข้ามได้อีกครั้ง เราก็เลยพาคุณผู้ชมมาในครั้งนี้แหละครับ ที่บ้านนากระเซ็งนี่ก็เป็นหมู่บ้านที่ตั้งเรียงรายไปกับแม่น้ำเหืองนะครับ ที่สุดหมู่บ้านตรงนี้เราจองที่พักที่นี่ไว้ครับ บ้านสวนริมทานครับ เพราะว่าที่นี่เป็นที่พักที่อยู่ใกล้กับด่านมากที่สุด และที่นี่ยังมีจุดเด่นคือเป็นที่พักที่ติดกับริมน้ำเหืองนะครับ ในรอบนี้ Thailand Touring Rider อยากนอนริมน้ำเหืองหน้าด่านสักที ก็เลยมานอนที่แห่งนี้แหละครับ จะได้นอนชมสายน้ำเหืองกันเต็มๆครับ และอีกวันหนึ่งเช้าก็เรียกว่าออกจากที่พักไปหน้าด่านนี่ใช้เวลา สาม นาทีเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชม
ข้างหน้าเรานี้ก็เป็นด่านนากระเซ็งนะครับ
ต้องแจ้งคุณผู้ชมว่าไม่มีคลิปวิดีโอตอนที่ขับผ่านด่านเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับยังไงก็คุณผู้ชมได้เห็นแน่ครับในตอนหน้านะครับ ก็จะแจ้งคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าการพักที่ตรงหน้าด่านเนี่ยจะหาอยู่หากินยากนิดหนึ่งนะครับ หาของกินยากนิดหนึ่ง ผมก็เลยจะพาคุณผู้ชมเข้ามาชมตัวเมืองท่าลี่ด้วยในยามเย็นนะครับ แล้วก็จะมาถือโอกาสตุนเสบียงกินข้าวเย็นกันที่ตรงนี้เลยครับ ร้านอาหารตรงนี้ก็เป็นร้านประจำครับ ตรงสามแยกท่าลี่นี่ ใครอยากจะตามรอย Thailand Touring Rider ก็มาได้นะครับ เพราะว่ามาที่ไร Thailand Touring Rider ก็มาฝากท้องอยู่ตรงร้านนี้ทุกครั้งแหละครับ ให้คุณผู้ชมได้ชมสภาพบรรยากาศของเมืองท่าลี่กันสักเล็กน้อยครับ และเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปกราบพระขอพรก่อนเดินทางไกลกันในรอบนี้ที่ท่าลี่นี่แหละครับ เพราะว่าที่ท่าลี่เองก็จะมีจุดที่เป็นแลนด์มาร์กนะครับ เป็นพระยืนองค์ใหญ่มากๆเลยครับ เป็นจุดเด่นของท่าลี่นะครับ ก็แวะมาเที่ยวแวะมาถ่ายรูปกันได้ ทุกวันนี้ตัวเมืองท่าลี่ก็เจริญกว่าแต่ก่อนเยอะครับ แตกต่างจากเมื่อหลายปีก่อนที่ Thailand Touring Rider เคยมา มีร้านสะดวกซื้อมี เฟรชมงเฟรชมาร์ทอะไรโอ้ครบครับครบครับ และที่นี่ครับในวันนี้ เราก็จะ refill ทุกอย่างนะครับ เตรียมของที่ขาด แล้วเดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็เติมน้ำมันกันให้เรียบร้อย ก่อนจะเดินทางกลับไปที่พักครับ สำหรับในรอบนี้การเดินทางรอบนี้นะครับ เราก็มีผู้ติดตามไปด้วยอีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะเห็นต่อไปเรื่อยๆในวิดีโอของเราครับ มาถึงตรงนี้ครับ เซเว่นอีเลฟเว่น กลางตลาดเมืองท่าลี่ก็ให้เลี้ยวซ้ายมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ตั้งของพระยืนท่าลี่ที่ผมแจ้งครับ สำหรับในตอนนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมมาจบคลิปกันที่ตรงนี้ครับ ที่อำเภอท่าลี่ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วในตอนหน้าครับ ผมจะพาคุณผู้ชม ข้ามด่านนากระเซ็ง สู่สปป.ลาว เพื่อเดินทางไปพบกับจุดหมายใหม่ๆ ที่เราจะเดินทางกันในรอบนี้ครับ สำหรับตอนนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ